STYLE HUAHIN ONAIR ครับ เติมพลังกันก่อนครับ อยู่ข้างๆร้านข้าวแกงอยู่ข้างปั้มคนไทย
ไป
ข้าวแกงร้านนี้อร่อย
อ้าวเยอะแยะมาแล้วนะ
มาที่ไรก็มาอุดหนุนที่นี่ตลอด ข้าวอร่อย
ช่วงทางโค้งไม่มีใครเข้าไปเสียบเลยป๊าบ
ผมจะเอาครอบครัวมาด้วย
อาเนี่ยมาอาที่เหลือให้ให้เด็กก่อนก็ได้ครับ ได้ค่ะ เด็กกับผู้หญิงอะ
เฮ้ยพี่หมวดไปไหนวะเนี่ย
อร่อยไหมครับ
อร่อยดิพี่
นี่นี่แกงอะไรโหน่ากินมาก
แกงเก้ง
เนอะ
หมดแล้วด้วย
นี่แกงหน่อไม้ มีหน่อไม้
พี่การกินกับผมด้วยผมกินไม่หมดว่ะ
มีไข่
เอาเลยพี่กินกินก่อนเลย เดี๋ยวผมจัดการเอง เอาเลย
กินไม่หมดแน่เยอะ
ขนม ปรุงแล้วก่อน
ลูกค้าเราเพียบเลยครับ
ไข่เป็ดย่างใช่ไหม
วันนี้เติมมันไม่ถึงพันพี่
มันได้สามร้อยห้าสิบ
ผม
ใช่ไหม
ผมน่าจะพัน
แล้วอ่ะนี่เหรอ ใช่ป่ะบ้านทาง
รถพี่อู๊ดดูยอย อยู่ข้างๆ ปั๊มคนไทยนี่มีร้านขายอะไร อะไรรถยนต์นะโหร้านใหญ่ด้วย
แหนบโปเพียบ
นะครับ ถ้าเพื่อนๆมา เที่ยวแถวลิ่นถิ่นนี้ก็ มาดูได้นะครับ ซื้ออะไรได้ อ่ะได้แล้วเหรอ ได้แล้ว พี่อู๊ดรถพี่อู๊ดซื้อยอย ร้านใหญ่เลย ลิ่นถิ่นอะไรนี่ ใหญ่เลย เพื่อนมาเที่ยวแถวลิ่นถิ่นนี่ แหนบนี่เพียบเลย แหนบโอ้งั้นเลย รถใครมีปัญหาเรื่อง อารมณ์อะไรเนี่ยมาลิ่นถิ่นอะไร มาได้ เติมพลังกันก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เราไม่ต้องเล่นทั้งหมดหม้อนะ เราทั้งหมดผมทุกหม้อนะ
ขนมจีนก็มีนะ
อุ่นให้ด้วย
อ้าวใครยังไม่ได้ข้าวคะ
ผมครับ
ทานอะไรคะ
เออที่ยืนเนี่ยทั้งหมดเลย ข้าวกันหน่อยพอ
ไม่เป็นไรมีอีก
พี่โจ
พอดีได้เพื่อนบ้าน
พี่โจต้องขอเบอร์แม่ค้าแล้ว เวลาเรามา <laughs> ต้องโทรสั่งไปเลย เออ ดีไหมเพราะว่าอาทิตย์ถ้าเราจะมาบอก เตรียมเตรียมเลยครับนี่
อูอูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเลยที่ นี่ไปหน่อยอ่ะเนี่ยอยู่พี่หนุ่ม
เลยหนา
เลยไอ้ที่มีเกาะกลางมาหน่อยอ่ะไอ้ที่มีไทยเลงวาง
อย่างเนี่ยรอนะ
โอเคพี่ขาอย่ากดหนู เรายังรักกันเหมือนเดิม
ที่วันนั้นเราไปแวะ
เด็กเป็นเองใช่ไหม ไม่มานี้นั่นเลยเพราะเออ ดูบอกว่า แล้วต้นไม้ก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะให้
แค่นี้เดียว ของมันดี
โอ้ตักน้ำกินเลย
ไข่ลูกเขยยังหมดนะ
โอ้ยแม่ยายจ๋าทำไข่ลูกเขยลูกเขยเลย
ถ้าพูดกันไม่ฟังเนี่ยจะเทข้าวลงในกระบะนั่นแหละ
เลยใช่ไหมเลยไหม
เลย
หลังมาบอกพี่เลยนะ ค่ะพี่ขอบคุณมากครับ
พี่หมวดพี่หมวดสั่งข้าวยังอ่ะ
อ่ะ
ก่อนเลยนะ
มามา
มาจะเตรียมเมนูพิเศษให้
นี่ก็ได้มั้ง เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออรู้เลยว่าข้าวเขา
ไข่หมดไหมไข่หมดไหม
เอาเป็นน้ำพริกน้ำยา
คนเนี่ยไข่
<laughs>
อร่อยมาก เผ็ดด้วย
อ๋อไข่ขึ้น แกงแกงแต่ปลา เหงื่อเหงื่อหัวล้านเลยเหงื่อเป็นหัวล้าน
น้องรอข้าวเลยนะ
จระบี
อร่อยสุดๆเผ็ดมาก
รถคันนี้ขอลองล้อลองล้ออยู่อะ รถพี่เล่อะตามท้ายรถดิ
อร่อย
พี่เล่ลืมลืมขอลองล้อหน่อย
เพื่อนๆมาเที่ยวถึงนี่ หรือนะครับแวะเติมน้ำมัน
อยู่ไหนพี่หลังรถเหรอพี่ล่ะ
ปั้มคนไทยแล้วก็ข้างๆกัน กินข้าวแกง ข้าวอร่อย อ่านี่ครับเจอป้ายข้าวแกงแล้ว นี่ครับ น้าปุ้ยข้าวแกงรสเด็ด รับทำข้าวกล่องนี่ครับ ได้เบอร์โทรแล้วครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก สอง เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง พี่เบอร์โทรตามใบนี้เลยป่ะ
เอาศูนย์แปดเจ็ดห้าแปดห้าก็ได้ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด
มัน
ห้า แปด ห้าอะไรครับ
ห้าแปดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
ห้า แปด
ห้าแปดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
เจ็ดเก้าเจ็ดห้าค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดห้าโอเค
มันจะมีไลน์เผื่อจะบอกว่าอยากกินอะไรแล้วจะพยายามหาให้
อ๋อโอเคโอเค